สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวง จากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับดวงในครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ คำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับอะไรที่ ไม่ดีก็ให้ปล่อยวาง ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาโอกาสนี้ด้วยนะครับอะไร ที่ผิดพลาดมานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ผู้ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมนะครับถึงวันที่สิบหกกันยายน ท่านที่ทราบลัคนานะครับก็จะชมได้ทั้งราศีทั้งลัคนาประกอบกันด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านไม่ทราบลัคนานะครับก็ให้ชมตามราศีของท่านนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยว่าท่าน เกิดในวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับก็ชมตามราศีของท่านนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับว่าพลังดวง ของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายนนี้นะครับว่าจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับขอตั้งจิตขอพลังขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงโปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาตั้งไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านรู้แนวทาง ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอก เดอะมูนนะครับ ก็บ่งบอกถึงสภาวะของ แรงดึงดูดนะครับแรงดึงดูดที่มากมายที่จะตั้นดึงดูดพลังดีๆเข้ามาให้เกิดความสำเร็จสมหวังนะครับ แต่ว่าในพลังนั้นก็ท่านจะมีบางสถานการณ์นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีอะไรเข้ามาเป็นที่วิตกกังวลนะครับบางสถานการณ์ท่านก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะครับในจิตใจในความเชื่อมั่น ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ จึงอาจจะมีกังวลอะไรลึกๆอยู่ในใจนะครับแต่ด้วยพลังแห่งแรงดึงดูดในความสำเร็จนั้นท่านจะมีพลังสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเพื่อให้เกิดศักยภาพที่ดีนะครับที่ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิมที่เพิ่มพลังในแรงดึงดูดให้มีมากมายในที่จะดึงดูดความสำเร็จดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นดึงดูดรายได้รายรับเส้นทางการเงินก็ตามนะครับหรือดึงดูดพลังแห่งความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆให้มีโอกาสเข้ามาให้เกิดขึ้นก็ตามนะครับท่านสร้างพลังแห่งความสดใสนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีสภาวะ ไม่แน่ใจอะไรก็ตามนะครับก็ให้สร้างพลังแห่งความสดใสอยู่เสมอ ในทุกๆวันนะครับตื่นเช้ามานะครับ กำจัดความขุ่นข้องหมองใจอะไรออกไปแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับประการแรกไม่พบหน้าใครก็ตามยิ้มแย้มให้กับตัวเองก่อนนะครับยืนหน้ากระจกแล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองนะครับแต่ก็ชมในตัวเองให้เกียรติกับตัวเองในทิศทางที่ดีสร้างพลังแห่งความสดใสเบิกบานนะครับและท่านจะออกไปนอกสังคมนั้นก็จะดึงดูดพลังดีๆเข้ามานะครับพบแต่คนที่สร้างความสดใสให้กับท่านนะครับแล้วก็พบแต่แนวทางที่ดีๆที่จะให้ท่านนั้นพบกับความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทวดานั้นนะครับจะชอบอยู่ และก็ชอบดูแลกับคนที่มีจิตใจแจ่มใสเบิกบานคนที่อารมณ์ดีนะครับสำหรับคนที่หงุดหงิดง่ายขุ่นข้องหมองใจกังวลไม่ค่อยเบิกบานโมโหง่ายอะไรเวียงวีง่ายนะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ค่อยเข้าใกล้นะครับเพราะฉะนั้นให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านนะครับใช้พลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทุกๆวันก่อนนอนนะครับก็นอนด้วยจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานนะครับคิดแต่เรื่องบวกๆคิดแต่เรื่องดีๆนะครับหรือ ทำจิตใจให้ มีสมาธินะครับไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินะครับแต่เราก็ใช้ความเป็นสมาธิได้ในทุกขณะนะครับแม้ว่าจะในแต่ละวันในแต่ละเวลาเราทำงานอยู่ก็ตามนะครับที่เรามีเรียกว่ามีความสงบนิ่งให้มีจิตใจจ่อกับสถานการณ์ที่เราทำอยู่นั่นเองก็คือการมีสมาธินั่นเองนะครับจิตใจไม่กวักแกว่งไม่ ไขว้เขวไปในที่หนึ่งที่ใดนะครับก็จะทำให้เรามีสมาธิและก็ดึงดูดเองสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับที่จะบอก สามเหรียญนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามในช่วงวันเวลาดังนี้กลางกล่าวนี้นะครับถ้าท่านมีพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสท่านจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับการค้าการขายในเชิงพาณิชย์นะครับจะทำให้ท่านดึงดูดลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับที่จะทำให้ท่านกอบโกยผลกำไรมากมายนะครับหรือการเจรจาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับจะสู่สภาพคล่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะปล่อยสินค้าอะไรก็ตามเป็นนายหน้าเจรจาอะไรนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสำเร็จสมหวังอย่างง่ายดายนะครับหรือในเรื่องของ การเป็นอาชีพเกี่ยวกับ การเสนอขายอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะทำให้ท่านปลอดโปร่งในการเจรจาตกลงสำเร็จได้ง่ายๆนะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือการทำงานกันเป็นทีมเวิร์กร่วมกับผู้อื่นนะครับก็เป็นช่วงที่ได้รับพลังสนับสนุนกันในทิศทางที่ดีความเห็นก็จะเป็นไปในแนวทางเดียวกันคล้อยตามกันที่มองเป้าหมายในเรื่องแห่งความสำเร็จนะครับก็จะทำให้ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ได้รับพลังสนับสนุนที่ดีแล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาสู่มากมายนะครับแล้วก็ อัศวินถือไม้เท้านะครับสังคมก็เปิดโอกาสดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านตื่นตัวมีพลังในการขับเคลื่อน นะครับมีแรงใจนะครับเรียกว่า สังคมสร้างให้ท่านนั้นมีกำลังใจในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของ ความเติบโต มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทักษะอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับมาพัฒนาในการงานอาชีพต่างๆให้มีความเติบโตอย่างรวดเร็วในทิศทางที่ดีนะครับและก็ช่วงนี้บางทีบางท่านนะครับอาจจะมีการเดินทางไปศึกษาไปเรียนรู้ไปอบรมสัมมนาอะไรในเชิงวิชาการมากยิ่งขึ้นนะครับหรือถูกส่งไปศึกษางานในต่างสาขาต่างพื้นที่ที่จะได้นำไอเดียใหม่ๆหลากหลายเข้ามาพัฒนาในอาชีพของตัวเองนั้นให้พุ่งตัว เร็วยิ่งขึ้นในการที่จะไปสู่ความสำเร็จ ตามพึงประสงค์ตามปรารถนา เต็มเปอร์เรนต์นะครับความสำเร็จด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้เกิดสภาพคล่องอย่างสมดุลนะครับอย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ก็ตามนะครับยวดยานยนต์ที่ใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพก็ตามนะครับก็มีพลังที่สนับสนุน ให้กับท่านนะครับโดยอัศวินถือไม้เท้าที่มีม้านะครับก็เปรียบเสมือน ยานพาหนะที่ใช้ในการประกอบอาชีพนะครับที่มีพลังแห่งความแข็งแรงและก็สมดุลในทิศทางที่พึงพอใจนะครับใช้ด้วยความลื่นไหลคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับพลังของบุคคลในครัวเรือนก็ตามนะครับที่เป็นพลังที่เสริมเป็นพลังกำลังใจให้กับท่านด้วยพลังแห่งความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างสมดุลที่จะทำให้ท่านมีพลังในการที่จะสร้างความสำเร็จเข้ามา และก็ หกถ้วยนะครับ โอกาสของบางท่านนะครับที่อาจจะมีโอกาสย้อนกลับไปรับหน้าที่เก่าๆได้ด้วยสำหรับบางท่านที่จะมีเข้ามานะครับถ้าใครเคยเป็นลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีการเลิกว่าจ้างอะไรก็ตามแต่นะครับหรือจะออกมาจากหน้าที่นั้นด้วยเหตุอะไรก็ตามนะครับก็มีโอกาสถูกเรียกตัวไปรับหน้าที่ใหม่นั้นอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกันนะครับหรือบางท่านอาจจะมีนำงานเก่าๆนะครับที่จะมีเข้ามาหรือบางคนนะครับก็มีโอกาสรับลูกน้องเก่าๆนะครับที่มีเข้ามาได้ด้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาเสริมศักยภาพในการ การงานธุรกิจของท่านนั้นให้มีความเติบโตได้ในทางที่ดีนะครับคนงานเก่าๆที่มีประสบการณ์นะครับมีความ รู้ความฉลาดมีความปราดเปรื่องรู้งานในทิศทางที่ดีนะครับก็จะมาเป็นพลังสนับสนุน ให้ในทิศทางที่ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ เก้าดาบนะครับขึ้นมาในเรือนของอาริด้วยนะครับซึ่งสอดคล้องกับเดอะมูนนะครับที่ขึ้นมาไพ่ใบแรก นี่ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับในสภาวะอารมณ์ที่อาจจะเป็นศัตรูกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นสำคัญในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับท่านต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางทีนั้นเรื่องบางเรื่องนะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เลยนะครับทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบถูกต้องตามลำดับขั้นตอนอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควร แต่บางทีนั้นชาวราศีสิงห์อาจจะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะเก็บอะไรเข้ามาเป็นสภาวะให้ตัวเองกังวลเท่านั้นเองนะครับอาจจะด้วยความไม่แน่ใจหรือความไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็ตามหรือในสภาวะต่างๆที่มีเข้ามาทำให้ท่านนั้นกังวลนะครับก็ไปสอดคล้องกับเดอะมูนนะครับเพราะฉะนั้นจึงกล่าวไว้ดังแต่เริ่มต้นแล้วนะครับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั้น ไม่มีไม่ว่าอะไรจะเข้ามาตามให้ท่านต้องคิดก็ตามนะครับก็คิดด้วยความแจ่มใสเบิกบานคิดด้วยเหตุด้วยผลคิดด้วยความเหมาะสมคิดด้วยอย่างถูกต้องที่จะไม่ส่งผลถึงในเรื่องของที่จะกระทบถึงสภาวะทางจิตใจหรือสภาวะทางร่างกายนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น คิดในแง่บวกในทิศที่ดีนะครับ ห้าถ้วยนะครับนี่สอดคล้องมาถึงเก้าดาบด้วยนะครับที่ส่งผลมาถ้าว่าท่านคิดในแง่ที่กังวลแล้วก็คิดในแง่ลบหรือในคิดที่ขุ่นข้องหมองใจอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีโอกาสในการที่จะบริหารการงานไม่สมปรารถนาเท่าที่ควรก็ได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับจึงอาจจะต้องมีการเรียนรู้ทำความเข้าใจอะไรสร้างอารมณ์ให้แจ่มใสเบิกบานนะครับมีพลังที่จะขับเคลื่อนในทิศทางที่ดีนั่นเองถ้าท่านอารมณ์ขุ่นข้องหมองมัวนะครับบางทีนั้นสภาวะของการคิดไตร่ตรองอะไรต่างๆนั้นบางทีก็ไม่ลดแล่นและก็ส่งผลไปถึงร่างกายได้ด้วยนะครับที่จะทำให้ร่างกายนั้น ได้รับ ในเรื่องของการอ่อนเพลียเพลียแรงเกิดเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องสร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับเด็กถือถ้วยนะครับพลังแห่งยิ้มแย้มแจ่มใสพลังแห่งรู้สึก ให้กับพี่กับเปล่าในทิศทางที่ดีนะครับและก็ขึ้นในเรือนของมรณะด้วยนะครับที่จะบ่งบอก ถ้าว่าท่านนั้นมีความขุ่นข้องหมองมัวนะครับไม่สร้างพลังแห่งความสดใสเข้ามาก็จะทำให้ท่านเจ็บป่วยได้ด้วยในเช่นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เพราะฉะนั้นสร้างพลัง ให้ตนนั้นไม่ว่าท่านจะอายุสักเท่าไหร่ก็ตามนะครับก็ให้ท่านนั้นมีพลังแห่งความสดใสเหมือนวัยหนุ่มวัยสาวอยู่ เสมอนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น มีพลังที่เข้มแข็งในการที่จะบริหารจัดการในการงานธุรกิจต่างๆในหน้าที่ต่างๆที่ดูแลรับผิดชอบอยู่นั้นนะครับไปสู่เส้นทางของความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับ The Devil นะครับ ช่วงนี้ท่านก็มีพลังแห่งการทุ่มเทนะครับขยัน นะครับที่ท่านใส่ใจในเรื่องของการงานบางท่านแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนก็ได้นะครับสำหรับบางท่านกับการทุ่มเทยอมสละเวลาส่วนตัวในการพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับหรือว่าบางท่านก็มีสภาวะของความคลั่งไคล้ในหน้าที่การงานนะครับแม้แต่จะมีหาความกังวลอะไรอยู่ก็ตามนะครับแต่ท่านอาจจะทุ่มเท นะครับเพื่อให้คลายจากสภาวะความกังวลนั้นแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางทีทุ่มเทจนมากเกินไปก็จะส่งผลในทางลบได้เช่นกันอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะบางที แทนที่จะไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตมากกว่าเดิมก็จะกลายเป็นทางลบได้ด้วยเช่นกันบางทีนั้นก็จะไปสร้างศัตรูเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับที่จะทำให้ท่านปวดหัวได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามากับการทุ่มเทมากจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะการที่ท่านไป คลุกคลีกับคนที่เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าอะไรก็ตามนะครับซึ่งบางทีนั้นก็เหมือนกับว่าคนอื่นก็มองเหมือนไป ไปประจบอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะทำให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีหรือคิดในแง่ลบกับท่านก็จะมองไปในแง่ที่เป็นศัตรูก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับด้วยการทุ่มเทก็ดูในความเหมาะสมในความที่ ควรจะเป็นด้วยก็จะทำให้ท่านบริหารการงานธุรกิจมีพลังดึงดูดในสิ่งดีๆที่เข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็ไพ่บอกถึงสภาวะของการ เริ่มต้นใหม่ๆหรือก้าวอะไรใหม่ๆดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับแม้จะมีสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่จะเกิดความ ขัดแย้งกันอะไรก็ตามที่จะต้องให้ต่อสู้ต้องฟันฝ่านะครับแต่ด้วยหนึ่งดาบท่านก็สามารถที่จะตัด ปัญหานั้นได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับและก็รักษาสมดุลนั้นให้รื่นไหลเดินหน้าเติบโตด้วยความมั่นคงแต่อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแต่จะสู่สภาพคล่องตัวในทิศทางที่ดีแต่อาจจะต้อง ต่อสู้กับความคิดของผู้อื่นด้วยบ้างอะไรบ้างนะครับที่มีเข้ามาทำให้ปวดหัวบ้างนะครับบางทีก็อย่างที่กล่าวนะครับท่านไปล้ำเส้นล้ำหน้าเหมือนไม่ได้ล้ำเส้นล้ำหน้านะครับเพียงแต่ว่าท่านนั้นอาจจะทุ่มเทมากจนเกินไปแล้วก็บางทีไปดูเหมือนไปก้ามหน้าก้ามตาหรือไป ทำให้เป็นปัญหาในความคิดของผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันที่จะทำให้ท่านนั้นเกิด ศัตรูขึ้นมาโดยไม่ทันระมัดระวังตัวก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ท่านก็สามารถรักษาสภาวะของความมั่นคงรื่นไหลต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรโซเวลเข้ามาทำให้เกิดผลเสียหายก็ตามนะครับแต่พลังแรงดึงดูดของท่านและก็พลัง เส้นสัมผัสที่ดีนะครับและก็การทุ่มเทของท่านด้วยความใส่ใจนะครับและก็การเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เข้ามาอยู่เสมอๆนะครับและก็จากการเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าๆนะครับที่มาผนวกกำลังมาผสมผสานกันก็ทำให้ท่านนั้นมีพลังแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับที่จะส่งบอกถึงความสำเร็จที่เข้ามาสร้างความสุขเบิกบานสำราญใจให้กับท่านในทิศทางทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านใดก็ตามหรือจะเป็นตำแหน่งประจำก็ตามนะครับที่มีความสำเร็จเติบโตในทิศทางที่ดีไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาก็ตามท่านก็สามารถคลี่คลาย สำเร็จได้ตั้งแต่เนิ่นๆแม้จะสร้างความปวดหัวบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับและก็รักษาสมดุล รื่นไหลต่อไปในทิศทางที่ดีแม้จะต้องกระเยงกาเดียวในการรับสภาวะต่างๆต้องเหน็ดต้องเหนื่อยก็ตามนะครับแต่ท่านก็พร้อมที่จะทุ่มเทและก็ดูแลให้รื่นไหลคล่องตัวอย่างต่อเนื่องในความสำเร็จที่เติบโตนั้นนะครับก็ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้นะครับของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับรายได้รายรับก็มาด้วยความมั่นคงด้วยความอุดมสมบูรณ์ทิศทางการเงินนั้นหลั่งไหลเข้ามาต่อเนื่องครับบางทีเส้นทาง ทางการเงินที่คาดไม่ถึงว่าจะได้รับโดยเฉพาะเส้นทางต่างถิ่นแดนไกลนะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับที่เข้ามาเติมเต็มความสมดุลทางการเงินให้เกิดขึ้นนะครับด้วยความเป็นเด็กถือถ้วยนะครับบางทีนั้นด้วยพลังแห่งความรักนะครับพลังแห่งความสดชื่นของท่านนั้นจะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาเงินจากถิ่นแดนไกลนะครับที่บางทีก็ไม่คาดคิดว่าจะได้มานะครับก็เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือเส้นทางรายได้เก่าๆนะครับที่อาจมีโอกาสกลับมาสร้างรายได้ให้กับท่านใหม่ นะครับก็เป็นโอกาสดีๆ หรือ การค้าการขายในเชิงปราณิตนะครับการให้บริการอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับหรือการจะเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับพวกเซลล์ต่างๆก็สุดสภาพคล่องนะครับในการเจรจาอะไรในการที่ปล่อยสินค้านะครับนำเสนอรีวิวอะไรต่างๆที่จะประสบความสำเร็จนะครับที่จะทำให้ท่านปล่อยสินค้าไปง่ายๆนะครับแล้วก็โดยธุรกิจ การงานอาชีพที่เกี่ยวกับทางโลกโซเชียลก็ตามนะครับแม้จะมีปัญหาบ้างในบางช่วงบางเวลาก็ตามแต่ท่านมีพลังแรงดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับเงินในถิ่นแดนไกลก็ตามเงินกลางอากาศก็ตามนะครับ เงินจากต่างประเทศนะครับถูกดึงดูดเข้ามาบางท่านนะครับด้วยพลังแห่งท่านมีเสน่ห์นะครับด้วยความเป็น The Devil นะครับที่อาจจะเป็น เป็นผู้ที่ถูกชะตาต้องใจของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับด้วยเสน่หานะครับก็จะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับมาอุปถัมภ์บางทีก็เข้ามาแบบลับๆนะครับที่ท่านก็ไม่สามารถรู้เส้นทางทางการเงินได้ว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดนะครับมอบเข้ามาให้โอนเข้ามาให้นะครับแต่ท่านก็ได้รับนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้รับจากพลังแห่งความ มีเสน่ห์ของท่านนะครับก็เรียกว่าเหมือนกับป้ายใบแรกที่บอกนะครับเดอะมูนท่านจะมีพลังแห่งแรงดึงดูดนะครับในช่วงนี้ที่มีพลังแรง สูงนะครับในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาความสำเร็จเข้ามาได้อย่างง่ายดายแม้จะมีสภาวะปัญหาต่างๆที่ต้องทุ่มเทเหนื่อยก็ตามนะครับส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ในเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับท่านจะมีการ ระมัดระวังรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะใส่ใจเพราะบางทีนั้นที่ผ่านๆมานะครับที่ทำให้ท่านมีใช้จ่ายออกไปในก้อนข้างสิ้นเปลืองนะครับบางท่านที่บางทีก็ใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามบ้างนะครับหรือบางทีเกี่ยวกับ คู่รักคู่ครองบ้างที่ทำให้มีการใช้จ่ายออกไปมากนะครับแล้วก็ทำให้ ท่านนั้นที่ผ่านมาการเงินอาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะมีการ เซฟเงินด้วยความรอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วยความใส่ใจนะครับเรียกว่าอาไม้เท้าขึ้นมาก็ลักษณะที่ท่านมีการต่อสู้กับสภาวะของการใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นปัญหานะครับแล้วก็ใช้หนึ่งดาบนะครับเพื่อเคลียร์อะไรที่เป็นการใช้จ่ายสิ้นเปลืองแล้วก็ดูแลให้เกิดความเหมาะสมอย่างคล่องตัวให้เป็นระบบระเบียบในการใช้จ่ายบางท่านก็จะมีเป้าหมายนะครับในการที่จะจับจ่ายใช้เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆได้ด้วยนะครับที่อาจจะอยู่ในความกังวลอยู่กับท่านด้วยเช่นกันนะครับที่บางทีนั้นท่านอาจจะอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอะไรก็ตามแต่นะครับหรือจะมีการซื้อของอะไรที่เป็นชิ้นสำคัญสำคัญใหญ่ๆนะครับที่อาจจะต้องใช้เงินเยอะนะครับจึงอาจจะตั้งเป้าหมายไว้จึงอาจจะทำให้ท่านกังวลเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันในช่วงสภาวะนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็แม้ท่านจะตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็ตามนะครับถ้าท่านมีพลังแห่งความสดใสสั้นท่านก็จะดึงดูดนะครับเงินเข้ามาในทิศทางที่คล่องตัวและก็สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับแต่ถ้าท่านกังวลนะครับก็จะลด พลังดึงดูดนั้นให้ลดน้อยถอยไปลงได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังนะครับควบคุมสภาวะให้จิตใจแจ่มใสเบิกบานนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาก็จะเข้ามาเกื้อกูลมาอยู่ใกล้ๆท่านนะครับที่จะมาช่วยสนับสนุนให้สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับในเรื่องของการเงินที่จะดึงดูดเข้ามา สิ่งสำคัญก็ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้เพราะว่าไพ่เดอะมูนขึ้นมาใบแรกด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านปวดหัวได้เช่นกันนะครับที่ก้าวดาบขึ้นมาในเรือนของอริ นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยกับการเจอมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นในท่านคำนึงถึงการเงินของท่านให้มี ความระมัดระวังอย่างสมดุลนะครับให้คำนึงถึงการเงินของท่านถ้าว่าอะไรที่ไม่แน่ใจในสถานการณ์การทำธุรกรรมทางการเงินนะครับก็ควรจะปรึกษากับคนในครอบครัวก็ได้นะครับเพื่อ ให้ได้รับความกระจ่างนะครับให้มีความชัดเจนให้การตัดสินใจที่จะออกมาในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ส่วนในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับคนที่โสดบางคนนะครับก็อาจจะมีสภาวะของความวิตกกังวล กับสภาวะของความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับจึงอาจจะไม่แน่ใจ ในสภาวะของความรักความสัมพันธ์นะครับจึงอยู่ในสภาวะของการลังเลนั่นเองนะครับก็ไม่มีความเชื่อมั่นในการที่จะมีรักและทำให้มีความสุขนะครับก็ขออยู่แบบโสดๆไปก่อน น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่ารักษาสมดุลในความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนบางคนนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะเป็นช่วงวาสนาของการได้พบรักเข้ามานะครับอาจจะมาจากลูกค้าลูกขายนะครับหรือได้คบคุยกันจากหน้าที่การงานนะครับหรือท่านที่มีการเดินทางนะครับก็มีโอกาสไปพบกับคนในต่างถิ่นต่างพื้นที่ได้ด้วยที่จะมีเข้ามานะครับหรือบางคนนั้นก็จะพบกับรักเก่าๆนะครับที่อาจจะย้อนกลับมาเจอกันใหม่ได้ด้วยหรือโอกาสพบกับเพื่อนเก่าๆนะครับที่อาจจะเปลี่ยนสภาวะของความเป็นเพื่อนให้กลายเป็นคู่รักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ บางท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่ในช่วงนี้แม้จะความรักเข้ามานะครับก็มีโอกาสที่จะเจอรักที่สดชื่นแจ่มใสเบิกบานได้เช่นกันนะครับที่จะรักษาสมดุลในความสัมพันธ์นั้นให้เติบโตต่อไปที่จะสู่เป้าหมายของความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในความรักนะครับแต่บางคนก็จะเจอกับรักที่ทำให้ปวดหัวได้เช่นกันนะครับเพราะว่าไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาเดอะมูนด้วยนะครับแล้วก็มี The Devil เข้ามาด้วยแล้วก็มีเก้าดาบด้วยแล้วก็ห้าถ้วยด้วยนะครับในเรือนของปัตตานี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับใครที่ พบรักในช่วงนี้ก็บางทีอาจจะเป็นเพียง รักที่ถูกพัดมาเหมือนสายลมนะครับพัดป่ามาให้ได้เฉียดจมูกพอได้รู้กลิ่นแล้วก็จะพัดลอยไปก็ได้ทำให้ท่านปวดหัวได้เช่นกันถ้าว่าท่านไปลุ่มหลงเสน่ห์แล้วก็ทำให้เสียความรู้สึกนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่อาจจะกลายเป็นรักเป็นพิษทำให้ท่านนั้นเสีย พลังใจได้ด้วยเช่นกันอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับส่วนคู่รักคู่ครองในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นั้น หลายๆคู่นะครับอาจจะมีเรียกว่า มีพลังอะไรลบๆเข้ามานะครับในช่วงนี้ บ่อยๆมากเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ชีวิตคู่หรือคบกันอยู่ก็ตามนะครับในช่วงนี้ ให้สร้างพลังแห่งความสดใสขึ้นมานะครับเพื่อรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์เพราะว่าบางทีอาจจะมีอะไรเข้ามานะครับสร้างความขุ่นข้องหมองมัวให้เกิดขึ้นบางทีก็มีปากมีเสียงอะไรกันเกิดขึ้นง่ายๆนะครับบางทีอยู่ๆคบกันด้วยความคุยกันด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับแล้วก็อยู่ๆก็อาจจะมีเรียกว่าเปลี่ยนสภาวะอารมณ์กลายเป็นเสียความรู้สึกได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพื่อความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับก็ถ้ามีพลังแห่งความสดใสนะครับท่านก็จะไม่ดึงโหลดพลังลบๆเข้ามานะครับถ้ามีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับท่านจะดึงแต่พลังบวกเข้ามาเติมความสมดุลนะครับอะไรที่ทำให้เป็นปัญหาขัดแย้งบ้างพ่อแง่แม่งอนกันบ้างทำให้เสียรู้สึกบ้างนะครับ ก็จะถูกกำจัดออกไปแล้วก็จะมีแก่พลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานทุ่มเทกันด้วยแห่งพลังเสน่หานะครับด้วยความคลั่งไคล้เข้าหากันก็จะทำให้นั้นความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับก็มีความสมดุลคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งบางทีคนในครอบครัวก็มีพลังสนับสนุนเข้ามาให้เกิดความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับที่มาเป็นพลังสนับสนุนแรงใจนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับถ้าท่านจิตใจไม่แจ่มใสเบิกบานนะครับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับท่านก็จะดึงดูด พลังลบๆเข้ามานะครับแต่ถ้าท่านมีพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใส นะครับท่านก็จะดึงพลังดวกบวกในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับเพราะว่าแรงดึงดูดสูงนะครับไปเดอะมูลขึ้นมานะครับจะดึงดูดพลังดีหรือจะดึงดูดพลังลบๆเข้ามาก็อยู่ที่สภาวะอารมณ์ของ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจึงคำนึงอยู่เสมอว่าคนที่สดชื่นแจ่มใสเบิกบาน ด้วยความสำราญใจอยู่ตลอดเวลานั้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาจะอยู่เคียงข้างข้างๆตัวท่านให้การเกื้อกูลสนับสนุนอยู่ตลอดนั่นเองนะครับ นี่ก็คือโดยภาพรวมๆนะครับในเรื่องการงานการเงิน และก็ความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความ มั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นและก็มั่นคงถาวรตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ